สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ 611 คำสารภาพ 1. วันนี้เป็นวันสุดท้ายของไทม์ไลน์1เดือน จายวินเชิงได้ถามมหาวิทยาลัยเป่ยจิงเกี่ยวกับแผนงานของเจียนอี้หลิง เขาได้ยืนยันว่าโปรแกรมนักศึกษาแลกเปลี่ยนของเจียนอี้หลิงนั้นใช้เวลาเพียง1เดือนเท่านั้น นอกจากนี้ จายวินเชิงยังได้รับการยืนยันจากทางมหาวิทยาลัยของเจียนอี้หลิงในต่างประเทศว่า พวกเขาได้เริ่มจัดตารางงานใหม่สำหรับเธอไว้แล้ว ทั้งหมดนี้ได้รับการรับรองจากเจียนอี้หลิง ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้จายวินเชิงเชื่อว่า เจียนอี้หลิงกำลังจะจากไปหลังจากสิ้นเดือน เมื่อจายวินเชิงกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน อพาร์ตเมนต์ทั้งห้องมืดมิดและว่างเปล่า สัญญาทางการแพทย์ที่จะเป็นแพทย์ส่วนตัวเป็นเวลา1เดือน ที่ได้ลงนามโดยเจียนอี้หลิงและปู่วางอยู่ที่โต๊ะอาหาร นี่หมายความว่ายังไง เธอกำลังบอกเขาว่า สัญญา1เดือนนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วงั้นเหรอ นี่หมายความว่า เธอกำลังจะจากไปอย่างนั้นเหรอ จายวินเชิงหลับตาลง เขาเคยบอกว่าถ้าเธอจะไป เขาจะไม่บังคับให้เธออยู่ มันเป็นทางเลือกของเธอ จากนั้นจายวินเชิงก็เดินไปนั่งบนโซฟา โลกของเขาทั้งใบนั้นเงียบเหงาและว่างเปล่า โลกของเขากลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนเมื่อเดือนก่อน ฉากในวัยเด็กได้ปรากฏขึ้นในใจ ในฉากนั้น เขากำลังยืนอยู่ในแอ่งเลือดที่อยู่เบื้องหน้าก็คือพ่อของเขา พ่อของเขาเสียชีวิตแล้ว ย้อนกลับไปในตอนนั้น เขาเริ่มร้องไห้คร่ำครวญ แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ไม่มีแรงจะร้องไห้อีกต่อไป เขาค่อยๆเงียบและมึนชา จากนั้นเขาก็จมอยู่ในความเงียบนั้นอยู่อีกชั่วระยะเวลาหนึ่ง เขารู้สึกว่ามีเพียงตัวเขาและความตายเท่านั้นที่ดำรงอยู่ในโลกนี้ เขาคิดกับตัวเองอยู่เสมอว่าทำไมพ่อต้องตาย เขาควรจะเป็นคนที่ตาย ส่วนพ่อเขาควรจะมีชีวิตอยู่ พ่อเขาสามารถอยู่ต่อไปได้โดยไม่มีเขา แต่ยังไงก็ตาม ในทางกลับกัน โชคชะตากลับทำให้เขาเป็นฝ่ายมีชีวิตอยู่แทน ในทางตรงกันข้าม พ่อเขาต้องจากโลกนี้ไปตลอดกาล จายวินเชิงเกลียดความจริงที่ว่า ทุกคนรอบตัวเขาปฏิบัติต่อเขาอย่างระมัดระวัง เขาเห็นความเจ็บปวดและความโศกเศร้าของปู่ เขาเห็นความรู้สึกผิดและความสำนึกผิดของอา แต่ถึงกระนั้น เขาก็มองไม่เห็นความหมายของชีวิตตัวเอง ทำไมเขาถึงมีชีวิตอยู่ หัวใจเขาเริ่มเจ็บ ความเจ็บปวดนั้นแท้จริงมากเหลือเกิน เขารู้ว่าตนเองไม่มีคุณสมบัติที่จะโวยวาย ไม่มีสิทธิ์ที่จะรักใคร ความเหงาเปล่าเปลี่ยวเป็นสิ่งเดียวที่เขาสมควรได้รับ คลิก สวิตช์ไฟเปิดขึ้น ทั้งห้องสว่างไสว เจียนอี้หลิงเดินออกมาจากห้องของเธอ มองไปที่จายวินเชิงที่นั่งอยู่บนโซฟา เมื่อตอนที่จายวินเชิงเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เขาได้เปิดไฟตรงทางเข้าเท่านั้น นั่นทำให้ห้องนั่งเล่นทั้งห้องมืด จายวินเชิงเงยหน้าขึ้นมองเจียนอี้หลิง นั่นเป็นร่างของคนที่เขาคิดว่าได้ทิ้งเขาไปแล้ว แต่ไม่ว่ายังไง เธอก็ยืนอยู่ตรงหน้านี้แล้ว เธออยู่ที่นี่จริงๆ เจียนอี้หลิงเดินไปที่จายวินเชิงและถามว่า นายกำลังทำอะไรอยู่ จายวินเชิงมองไปยังคนที่อยู่ตรงหน้า หลังจากผ่านไประยะหนึ่ง เขาก็พูดด้วยความยากลำบากว่า ไม่ใช่ว่าเธอจากไปแล้วเหรอ ไม่ เจียนอี้หลิงตอบ เธอหมายความว่าอะไรที่ว่าไม่ เธอจะออกไปหลังจากนี้ หรือเธอไม่คิดที่จะไป สัญญา1 เดือนของเธอสิ้นสุดลงแล้วนี่ จายวินเชิงกล่าว ฉันเปลี่ยนแผน ฉันจะยังไม่ไปในช่วงนี้ เจียนอี้หลิงตอบ ยังไม่ไปในช่วงนี้ ยังไม่ไป แล้วทำไมเธอถึงเอาสัญญาออกมา สัญญาหมดอายุแล้ว ต้องมีการขยายเวลา เจียนอี้หลิงอธิบาย ขยายเวลา นั่นเป็นสิ่งที่เธอจะทำ แล้วจะไม่ไปจริงๆเหรอ จายวินเชิงถาม เขาต้องการยืนยัน ฉันไม่ไป ฉันสัญญาท่านผู้เฒ่าจ่ายว่าจะดูแลนาย จายวินเชิงมองเข้าไปในดวงตาของเจียนอี้หลิง เขารู้ว่าเธอพูดจริง สิ่งที่ทำให้เธออยู่ไม่ใช่เขา แต่เป็นสิ่งที่พูดกับเธอ เป็นเพราะปู่เท่านั้นเองเหรอ วันนั้นเจียนอี้หลิงคว้าแขนของเขาไว้ต่อหน้าฉินชวนและฉินยูฝาน เขาจำฉากนั้นได้ชัดเจนมาก ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 611 ในตอนนี้จายวินเชิงก็หมดอะไรตายอยากมากเลยนะครับ ที่รู้ว่าใกล้จะหมดเวลาสัญญา1 เดือนแล้ว แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 612 คำสารภาพ 2 ฉันเองก็อยากดูแลนายเหมือนกัน เจียนอี้หลิงตอบอย่างตรงไปตรงมา หากเป็นเพียงแค่เพราะคำพูดของท่านผู้เฒ่าจ่ายเท่านั้น เจียนอี้หลิงก็คงไม่ต้องเปลี่ยนแผน แต่เพราะว่าในใจเธอมีความรู้สึกแปลกๆราวกับว่าเธอไม่อยากจากไป ดังนั้น เธอจึงเลือกที่จะทำตามใจของตัวเอง จายวินเชิงจ้องไปที่เจียนอี้หลิงอยู่พักหนึ่ง เขาไม่พูดอะไรออกมาสักคำ หลังจากนั้นชั่วขณะ จายวินเชิงก็เอื้อมมือไปแตะแก้มของเจียนอี้หลิงเบาๆ อี้หลิง ฉันจะไม่ปล่อยเธอ จายวินเชิงกล่าว ทำไมนายถึงไม่ปล่อย เจียนอี้หลิงถาม รู้ไหม จายหวินเชิงประเดิม ว่าฉันชอบเธอ เมื่อได้ยินคำเหล่านี้ เจียนอี้หลิงก็จ้องมองไปที่จายหวินเชิง เธอพยายามตีความคำพูดด้วยวิธีอื่น เหมือนในเรื่องราวโรแมนติก จายหวินเชิงกล่าวเสริม ฉันอยากสัมผัสเธอ กอดเธอ และอยู่เคียงข้างเพียงแต่เธอ ตอนนี้เธอเข้าใจไหม คำพูดเขาชัดเจนเพียงพอหรือยัง เธอคงไม่เข้าใจผิดอีกแล้วใช่ไหม เจียนอี้หลิงจ้องไปที่จายหวินเชิงอย่างว่างเปล่าเป็นเวลา2 นาที จากนั้นเธอก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งกลับเข้าไปในห้อง จายหวินเชิงได้ยินเสียงประตูปิดดังปัง ขณะที่เจียนอี้หลิงหายตัวไปต่อหน้าต่อตา ภายในห้อง เจียนอี้หลิงมุดตัวเข้าไปในผ้าห่ม เธอส่งข้อความถึงหลัวซิ่วเอิน ฉันอยากถาม โอ้พระเจ้า เธอมีคำถามฉันจริงๆเหรอ หลัวซิ่วเอินประหลาดใจกับข้อความของเจียนอี้หลิง หลังจากโต้ตอบกับเจียนอี้หลิงเป็นเวลา3 ปี เธอมักจะเป็นคนถามคำถามเจียนอี้หลิงเสมอ เจียนอี้หลิงไม่ค่อยถามคำถามอะไรเลย รีบบอกมาเร็วๆ คำถามคืออะไร หลัวซิ่วเอินสงสัยเกี่ยวกับคำถามของเจียนอี้หลิงเหลือเกิน คำถามประเภทไหนที่ยากสำหรับอัจฉริยะของสถาบันของพวกเรา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายชอบผู้หญิง หลัวซิ่วเอินตอบคำถามของเจียนอี้หลิงด้วยเครื่องหมายคำถาม3 ตัว แต่ถึงกระนั้น เจียนอี้หลิงก็ยังคงรอคำอธิบายของหลัวซิ่วเอิน ผ่านไปครู่หนึ่ง หลัวซิ่วเอินได้ตัดสินใจโทรหาเจียนอี้หลิง เจียนอี้หลิงรับสายทันที ทันทีที่เธอตอบ เสียงคำรามที่น่าตกใจของหลัวซิ่วเอินก็ดังขึ้นจากโทรศัพท์ เจ้านั่นเป็นใคร ไอสารเลวคนไหนที่มาสารภาพรักกับเธอ มันกล้าดียังไง เธอรู้ได้ยังไงว่าเขาสารภาพรักกับฉัน เจียนอี้หลิงถามเบาๆ เธอไม่ต้องพูดเลย ถ้าไม่มีคนมาสารภาพรัก เธอจะถามคำถามนั้นกับฉันเหรอ ดูเหมือนว่าหลัวซิ่วเอินจะพูดถูก หลัวซิ่วเอินยังคงคำรามต่อไปว่า ที่รัก เธอชอบผู้ชายคนนั้นไหม ฉันไม่อยากให้เขาตาย เจียนอี้หลิงต้องการปกป้องเขา แต่ทว่า เธอไม่รู้จริงๆว่าเธอรู้สึกยังไงเกี่ยวกับจายหวินเชิง ไม่อยากให้เขาตาย คำตอบแบบนั้นคืออะไรกัน ทันใดนั้นหลัวซิ่วเอินก็ตระหนักว่า คำถามนี้อาจทำให้เจียนอี้หลิงสับสนมากเกินไป ดังนั้น หลัวซิ่วเอินจึงถามคำถามอื่นว่า เขาหล่อไหม เขาหล่อ เขามีเงินไหม มี เขาชอบออกไปเล่นข้างนอกไหม พวกแมงดา หลัวซิ่วเอินสรุป อี้หลิง อย่าไว้ใจผู้ชายคนนั้น อย่าเชื่อเขาแม้สักคำ หลัวซิ่วเอินหลุดประเด็นไปโดยสิ้นเชิง เจียนอี้หลิงถามเธอเรื่องผู้ชายที่ชอบผู้หญิง แต่หลัวซิ่วเอินกลับหลงประเด็นไปว่า ชายคนนั้นเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เจียนอี้หลิงถาม เขาจะปฏิบัติต่อเธออย่างดี เขาจะพูดดีๆกับเธอ ส่งของขวัญ เช่นเครื่องประดับและดอกไม้ และทำสิ่งดีๆให้เธอ แต่ในที่สุด เขาก็จะทิ้งเธอไป หลัวซิ่วเอินวิเคราะห์ให้กับเจียนอี้หลิง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 612 ในตอนนี้หลังจากที่จ่ายหวินเชิงสารภาพรักกับเจียนอี้หลิงไปแล้ว เจียนอี้หลิงก็รีบเข้าห้องมาเพื่อปรึกษากับหลัวซิ่วเอินเลยนะครับ แต่ในการปรึกษาครั้งนี้ แอดรู้สึกว่ามันจะหลงประเด็นไปมากเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 613 คำสารภาพ 3 เขาจะไม่ทิ้งฉัน เจียนอี้หลิงตอบ ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงทำให้เจียนอี้หลิงคิดแบบนี้ แต่ถึงกระนั้น เธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ในใจของเธอ ใจหวินเชิงไม่ใช่คนเลว หือ หลัวซิ่วเอินอุทานด้วยความประหลาดใจ หลังจากรู้จักกันมานานกว่า3 ปี หลัวซิ่วเอินรู้เป็นอย่างดีว่า การที่จะได้คำกล่าวแบบนี้ออกมาจากปากของเจียนอี้หลิงนั้นยากเพียงใด ในตอนแรกนั้น หลัวซิ่วเอินสันนิษฐานว่า สิ่งที่เจียนอี้หลิงเจอก็คือการสารภาพรักแบบมัวๆ แต่ว่าเมื่อได้ยินคำพูดรับรองของเจียนอี้หลิง เธอก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนพิเศษสำหรับเจียนอี้หลิง หลัวซิ่วเอินรู้ว่า เจียนอี้หลิงไม่ใช่คนที่จะไว้ใจคนอื่นง่ายๆ ดังนั้นหลัวซิ่วเอินจึงหยุดอยู่ชั่วขณะก่อนจะถามว่า เธอแน่ใจเหรอ ถ้าเธอมั่นใจ เธอก็ควรเลือกที่จะอยู่กับเขา นั่นไม่ใช่คำถาม เจียนอี้หลิงพึมพำเบาๆ ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ฉันไม่ได้คบกับใครเลยตอนนี้ หลัวซิ่วเอินสามารถช่วยเจียนอี้หลิงระบุผู้คนเจ้าชู้ได้ แต่ไม่ว่ายังไง เมื่อพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์แล้ว หลัวซิ่วเอินก็ช่วยเจียนอี้หลิงไม่ได้เช่นเดียวกัน ในเมื่อหลัวซิ่วเอินเองก็เป็นโสดมาเกือบ30 ปีแล้ว ด้วยเหตุนี้ เจียนอี้หลิงจึงพูดคุยกับหลัวซิ่วเอินอีกเล็กน้อย จากนั้นเธอก็วางสายโทรศัพท์ หลังจากนั้นเธอก็ไปถามหลงเยเว่เทียน เธอถามคำถามเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายชอบผู้หญิง หลงเยเว่เทียนตอบกลับมาอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ตามความเป็นจริง เธอได้ส่งข้อความจำนวนมากตอบกลับมา จะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะ แน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องทำสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่ชอบ ที่รัก เธอเก่งชีววิทยามาก เธอไม่รู้เรื่องนี้เหรอ เธอไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของสัตว์เหรอ ในกรณีแบบนี้ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการสืบพันธุ์ของมนุษย์ แน่นอน เธอต้องแยกผู้คนเจ้าชู้ออก พวกคนเจ้าชู้ไม่นับว่าเป็นคนเสียด้วยซ้ำ โอ้ ใช่แล้ว ทำไมเธอถึงถามคำถามนี้กับฉันเหรอ มีคนสารภาพรักกับเธอเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็เป็นเรื่องปกติอย่างมาก เธอน่าทึ่งที่สุดอยู่แล้ว แน่นอนว่า พวกเขาจะต้องสารภาพรักกับเธอ แต่ไม่ว่ายังไง หากเธอสนใจ ฉันสามารถแนะนำผู้ชายอีก 2-3 คนให้เธอได้รู้จัก เธอสามารถตัดสินใจได้ว่า เธอชอบใครมากกว่า อันที่จริง ถ้าเธอชอบผู้หญิง ฉันก็อาสาเป็นของแถมให้ได้นะ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ดังนั้น ฉันจึงยอมมอบหัวใจให้เธอ ในความคิดของหลงเยเว่เทียน ผู้ชายเป็นเพียงนางสนมในฮาเลมเท่านั้น ดูเหมือนว่าการถามหลงเยเว่เทียน คำถามนี้ไม่ค่อยเหมาะสมนัก จากนั้นเจียนอี้หลิงก็ส่งข้อความเดียวกันถึงหูเจียวเจียว หูเจียวเจียวตอบเร็วมาก อี้หลิง ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเก็บซ่อนความสัมพันธ์กับอันหยางไว้จากเธอ อะไร อี้หลิง อย่าอารมณ์เสียนะ เราควรจะบอกเธอได้แล้ว แต่ว่าฉันต้องการยืนยันให้มั่นใจในความสัมพันธ์กับเขาก่อน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่ได้บอกเธอในทันที เธอกับอันหยางเหรอ โปรดฟังคำอธิบายก่อนนะ ฉันรู้ว่าเธอคงจะแปลกใจกับเรื่องนี้ ฉันเองก็แปลกใจเหมือนกัน ฉันไม่เคยคิดเลยว่า ฉันยอมรับว่าก่อนหน้านี้ฉันสนใจเขาบ้างนิดหน่อย ฉันก็แค่ ฉันไม่ได้ถามเรื่องนี้ หือ ฉันแค่ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายชอบผู้หญิง ทันใดนั้น หูเจียวเจียวก็รู้ตัวว่าเธอสารภาพออกมาโดยไม่ได้ถูกคุกคามอะไรเลย เธอต้องการขุดหลุมเพื่อกลบความอับอาย ผ่านไปครู่หนึ่ง หูเจียวเจียวก็เยือกเย็นและตอบเจียนอี้หลิงว่า พวกเขาจะจูบกันและอยู่ด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างหูเจียวเจียวและอันหยาง จะจูบ เจียนอี้หลิงนึกขึ้นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันเกิด เธอกับจ่ายหวินเชิง แก้มเธอเริ่มร้อนขึ้น เจียนอี้หลิงพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงขณะที่เธอนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 613 ในตอนนี้เจียนอี้หลิงก็เริ่มเข้าใจความหมายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 614 เธอหลบหน้าฉันเหรอ จ่ายวินเชิงไม่รู้ว่าเจียนอี้หลิงคิดอะไรอยู่ หลังจากที่เจียนอี้หลิงเข้าไปในห้องนอนเมื่อคืนนี้ เขาก็ใช้เวลาทั้งคืนในห้องทำงาน เขาไม่ได้นอนทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเขาได้ยินเสียงประตูห้องของเจียนอี้หลิงเปิด เขาก็ออกมาจากห้องทำงาน อรุณสวัสดิ์ เสียงของจ่ายวินเชิงบ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าและความกังวลใจ เช้า เจียนอี้หลิงตอบ แต่ถึงกระนั้น เธอก็ไม่กล้าสบตาจายหวินเชิง จากนั้นเธอก็รีบวิ่งหนีไปหลังจากที่เธอทักทายเขาเสร็จแล้ว เธอไม่แม้จะกินข้าวเช้าด้วยซ้ำ กลับกัน เธอออกจากอพาร์ตเมนต์ไปในทันที เป็นครั้งแรกที่จายหวินเชิงไม่ได้กินอาหารเช้าที่เจียนอี้หลิงจัดเตรียมไว้ให้ในรอบเกือบเดือน เธอได้ออกไปก่อนที่เธอจะทำอาหารเช้าด้วยซ้ำไป ดังนั้น แม่บ้านของจายหวินเชิงจึงต้องนำอาหารเช้ามาให้เขา แม้ว่าอาหารเช้าจะพอใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ได้รสชาติเท่ากับอาหารของเจียนอี้หลิง ต่อมาในวันนั้น จายหวินเชิงก็พบว่าเจียนอี้หลิงกำลังหลีกเลี่ยงเขา แม้ว่าปกติแล้ว ทั้งสองคนจะไม่ได้อยู่เคียงข้างกันในตอนกลางวัน แต่ก็ยังเห็นได้ชัดว่าเจียนอี้หลิงกำลังหลบหน้าเขาในวันนี้ เธอหลีกเลี่ยงเขาในตอนเช้า เธอออกจากอพาร์ตเมนต์ไปโดยที่ไม่แม้จะทานอาหารเช้า จากนั้นเมื่อถึงตอนกลางคืน เธอก็ย้ายกระเป๋าเดินทางและข้าวของไปไว้ในอพาร์ตเมนต์ของเจียนอี้เฉิน เมื่อพบเห็นเช่นนี้ จายหวินเชิงก็ได้แต่กัดฟัน แต่ถึงกระนั้น เขายังคงเคาะประตูห้องของเจียนอี้เฉิน เจียนอี้เฉินยิ้มและมาเปิดประตูให้กับจายหวินเชิง โอ้ ช่างเป็นแขกที่หายากจัง ผมแปลกใจที่นายมีเวลามาที่นี่ในวันนี้ เจียนอี้เฉินยิ้มอย่างทะเล้นในสายตาของจายหวินเชิง รอยยิ้มของเจียนอี้เฉินชวนให้ขุ่นเคืองเช่นเคย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นพี่ชายของเจียนอี้หลิง จายหวินเชิงคงยันหน้าของเจียนอี้เฉินลงไปบนพื้นแล้ว แต่ไม่ว่ายังไง จายหวินเชิงก็ตัดสินใจเพิกเฉยต่อเจียนอี้เฉิน เขาไม่ต้องการพูดกับคนสองเพศคนนี้ แต่ตอนนี้ เขาต้องการผ่านเจียนอี้เฉินเพื่อเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาอี้หลิง อี้หลิงกำลังทำอาหารอยู่ ไม่ต้องห่วง เธอบอกว่าอีกไม่นานจะเอาอาหารไปให้นาย เจียนอี้เฉินพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่พึงพอใจ ด้วยเสียงที่เย้ยหยันจายหวินเชิง โดยปกติ เจียนอี้เฉินจะไปหาข้าวกินฟรี หากย้อนกลับไปในตอนนั้นได้ จายหวินเชิงจะทำให้เขาดูโสโครกที่สุด แต่ไม่ว่ายังไง เขาก็หน้าหนา เขาไม่สนใจจายหวินเชิงเลย เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไป ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะมีขึ้นมีลง จายหวินเชิงก้าวไปตรงหน้าอย่างรวดเร็ว เจียนอี้เฉินเอื้อมมือไปหยุดเขาไว้ แต่ถึงกระนั้น เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าจายหวินเชิงจะรวดเร็วมาก จริงๆแล้ว การกระทำของจายหวินเชิงนั้นรวดเร็วและตรงไปตรงมามาก เขาไม่ได้ล้อเล่นเลยแม้แต่น้อย เจียนอี้เฉินเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับพี่ชายของเขาเท่านั้น สถานการณ์นี้คืออะไรกัน ทำไมจายหวินเชิงถึงว่องไวและรวดเร็วมากเช่นนี้ เป็นไปได้ยังไง เขาไม่ได้เป็นโรคหัวใจเหรอ เขาเป็นคนประเภทที่สามารถตายได้ทุกเมื่อไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าร่างกายเขาป่วยอยู่เหรอ เจียนอี้เฉินจ้องมองไปที่จายหวินเชิงชั่วขณะหนึ่ง ผ่านไปอีกครู่หนึ่ง เขาก็ปิดประตูอพาร์ตเมนต์ จากนั้นเขาก็ตามจ่ายวินเชิงเข้าไปในครัว เขาไม่ต้องการให้เวลาน้องสาวและจ่ายวินเชิงอยู่กันตามลำพัง อี้หลิง วันนี้มีซุปอะไรบ้าง เจียนอี้เฉินถามขณะขยับเข้าใกล้เจียนอี้หลิง เขาถามเกี่ยวกับอาหารเย็นอย่างมีความสุข ซุปครีมปลาคาร์ฟครีมขาว ซุปปลานั้นดีเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่กระดูกหัก ดังนั้น เห็นได้ชัดว่าเจียนอี้หลิงได้เตรียมซุปปลาครีมขาวสำหรับเจียนอี้เฉินไว้เป็นพิเศษ เขายังต้องฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ พี่รักเธอมาก การทำอาหารของเธอดีที่สุด อร่อยที่สุด เจียนอี้เฉินประจบประแจงเจียนอี้หลิงต่อไป เห็นได้ชัดว่าเจียนอี้เฉินเป็นแฟนตัวยงของอาหารของเจียนอี้หลิง จายวินเชิงยืนอยู่ข้างๆ เขาไม่สามารถเสริมอะไรไปในการสนทนาได้ ขณะที่เจียนอี้หลิงทำอาหารต่อไปอยู่นั้น เธอก็เหลือบมองจายวินเชิงจากหางตา แต่เมื่อเธอเห็นว่าจายวินเชิงกำลังดูอยู่ เธอก็รีบเบือนสายตากลับทันที จายวินเชิงจับสายตาของเจียนอี้หลิงได้ ตอนนี้เขายิ่งมั่นใจมากขึ้นว่า เจียนอี้หลิงกำลังหลีกเลี่ยงเขา คำพูดเมื่อคืนทำให้เธอหวาดกลัวเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 614 ในตอนนี้เจียนอี้หลิงนั้นก็หลีกเลี่ยงจายวินเชิงมากเลยนะครับ เธอถึงขนาดเก็บข้าวของและย้ายไปอยู่กับเจียนอี้เฉิน แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 619 ข่าวประเด็นร้อน ด้วยเหตุนี้ จายวินเชิงจึงต้องการหาเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะพูดคุยกับเจียนอี้หลิง แต่ทว่าเจียนอี้หลิงไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาทำเช่นนั้น เมื่อเจียนอี้หลิงไปที่ห้องครัว เจียนอี้เฉินก็เดินตามเธอไป เมื่อเจียนอี้หลิงเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น เจียนอี้เฉินก็เดินตามเธอไปด้วยเช่นกัน เขาจะไม่ก้าวออกจากห้องนั่งเล่นจนกว่าเจียนอี้หลิงจะออกไป สำหรับสถานที่ที่เจียนอี้เฉินไม่สะดวกที่จะตามไป จายวินเชิงก็ไม่สามารถจะติดตามเจียนอี้หลิงไปที่สถานที่เหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ ภายใต้การแทรกแซงโดยเจตนาของเจียนอี้เฉิน จายวินเชิงจึงไม่มีโอกาสพูดคุยกับเจียนอี้หลิง ในท้ายที่สุด เขาก็ทำได้เพียงแค่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองเท่านั้น ขณะที่เขากำลังจากไป เขาเห็นเจียนอี้หลิงกำลังมองมาที่เขา เมื่อเจียนอี้หลิงได้สบตากับจายวินเชิง เธอก็รีบหลบตาอีกครั้ง ดูเหมือนเธอจะกลัวเขาจริงๆ หลังจากที่โม่ชืออวินและไลอันเริ่มออกเดทกัน ไลอันต้องการที่จะช่วยโม่ชืออวิน โดยการทำฝันของเธอให้เป็นจริง ดังนั้นเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากลุง ในที่สุด ลุงของเขายอมตกลงที่จะช่วยโม่ชืออวิน นี่ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะโม่ชืออวินได้รับความนิยมไม่น้อยผ่านวิดีโอสั้น นอกจากนี้ โพสต์เกี่ยวกับเธอและฉินชวนยังได้รับความสนใจเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ โมชื่ออวินจึงกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการบันเทิงได้ค่อนข้างง่าย จากนั้นเธอก็เข้าร่วมรายการที่ชื่อว่า เปิดเผยความในใจ รายการนี้ขึ้นชื่อเรื่องความจริงใจ เผยให้เห็นเรื่องราวที่ยากลำบากเบื้องหลังความเย้ายวนใจของเหล่าดาราคนดัง ในรายการ พิธีกรและแขกรับเชิญจะนั่งคุยกันบนโซฟาด้วยกัน การสนทนาพยายามจะเน้นเรื่องที่เจ็บปวดของแขกกว่าที่จะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ในรายการ โมชื่ออวินพูดถึงเกี่ยวกับชีวิตของเธอ เธอเล่าถึงการเผชิญหน้ากับความโชคร้าย เธอบอกว่า แม่เธอทำงานเป็นสาวใช้ในบ้านของใครสักคนหนึ่ง แต่ทว่าสิ่งเลวร้ายได้เกิดขึ้นกับพวกเธอ ทันทีที่รายการนี้ออกอากาศก็มีการโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อน แฟนคลับของโมชื่ออวินต่างรู้สึกโศกเศร้า เส้นทางของโมชื่ออวินที่ก้าวมาถึงที่นี่นั้นยากมากเหลือเกิน ไม่ต้องกังวลชื่ออวิน เราจะอยู่ที่นี่เพื่อเธอ เราจะอยู่กับเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะดังหรือไม่ก็ตาม กองทัพโมจะอยู่ที่นี่เสมอ ส่งกอดถึงเธอ และด้วยแฮชแท็กนี้ พัวโมชื่ออวิน จึงได้รับความนิยมบนอินเทอร์เน็ต ในขณะนี้ มีคนโพสต์บางอย่างบนอินเทอร์เน็ต บัญชีนั้นประกาศว่าตระกูลที่โมชื่ออวินพูดถึงในการสัมภาษณ์ก็คือตระกูลของ J10 ซึ่งนี่คือผู้หญิงคนเดียวกันที่กำลังเล่นอยู่ในทัวร์นาเมนต์ Zerg Invasion นอกจากนี้ บัญชีดังกล่าวยังเปิดเผยชื่อจริงของเจียนอี้หลิงอีกด้วย และพวกเขาโพสต์ภาพ capture โพสต์ที่อยู่ในฟอรัมของโรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัว ซึ่งภาพหน้าจอเหล่านั้นเผยให้เห็นความขัดแย้งระหว่างโม่ชื่ออวินและเจียนอี้หลิง ในการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอดีตของโม่ชื่ออวินนั้นคลุมเครือมาก อย่างไรก็ตาม บัญชีที่โพสต์ข่าวนี้ระบุชัดเจนว่า แม่ของโม่ชื่ออวินถูกโกงค่าจ้าง นอกจากนี้ บัญชีดังกล่าวยังระบุด้วยว่า ในช่วงตอนกลางคืนตระกูลโม่ถูกไล่ออกจากบ้านตระกูลเจียน บัญชีนั้นยังกล่าวอีกว่า ตระกูลเจียนยังคงกลั่นแกล้งตระกูลโม่ต่อไปเป็นเวลา3 ปี อันที่จริง ความคิดเห็นดังกล่าวยังอ้างว่า ชื่อเสียงที่หายตัวไปของโม่ชื่ออวิน ก็เนื่องมาจากการจงใจระงับข่าวโดยตระกูลเจียน เมื่อได้ยินดังนั้น ชาวเน็ตทุกคนต่างตกตะลึง แฟนคลับจำนวนมากของโม่ชื่ออวินไปที่เว่ยป๋อของเจียนยูหมินเพื่อแสดงความคิดเห็น บางคนโพสต์ความคิดเห็นที่โกรธแค้น ในขณะที่คนอื่นโจมตีเขาด้วยวาจา อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าเจียนยูหมินจะประกาศลาออกจากวงการบันเทิงไปแล้ว แต่แฟนคลับของเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่น เมื่อพวกเขาเห็นไอดอลคนโปรดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แฟนคลับของเจียนยูหมินก็โกรธจัดเช่นกัน แฟนคลับของเจียนยูหมินก็ชอบเจียนอี้หลิงด้วย ที่ผ่านมาเจียนอี้หลิงเคยเข้าร่วมรายการเรียลลิตี้กับเจียนยูหมิน ด้วยเหตุนี้ แฟนคลับของเจียนยูหมินจึงโจมตีแฟนคลับของโม่ชื่ออวินด้วยวาจาเช่นเดียวกัน มีคนกล่าวหาอีกแล้วเหรอ ทำไมเธอถึงเป็นเหยื่อเสมอ หลักฐานอยู่ที่ไหน มันเป็นเพียงคำพูดลอยๆไม่มีหลักฐานเลย ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยังเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการเรียลลิตี้เมื่อ 2-3 ปีก่อน ในที่สุดเมื่อกลับมาโด่งดังอีกครั้ง เธอจงใจพยายามทำให้ชื่อเสียงของตระกูลเจียนเป็นสีดำหม่นหมอง เธอจะกลายเป็นที่นิยมจากข่าวนี้ได้ยังไง เธอจงใจจัดฉากนี้ แล้วเธอกำลังจะหลอกลวงผู้คน พวกเราไม่ต้องการสิ่งนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 615 ในตอนนี้เจียนอี้หลิงก็โดนเล่นงานอีกแล้วนะครับ โดยข่าวลือของโม่ชื่ออวิน แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ และก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 300 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 30 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ